เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะเราอยู่กับแขกรับเชิญนะฮะที่ต้องบอกว่ากำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับก็คือน้องมีนนั่นเองนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งดูแลครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะดูแลทั้งของลูกน้อยน้องฮันด้าเองตอนนี้มาอยู่ในรายการของเราแล้วน่ารักมากๆเลยนะครับรวมถึงสามีด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหน้องมีนตัวจริงเหมือนในรูปเลย
น่ารักมาก
สวยเป็นคนที่สวย
ใช่
คนที่สวย
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ฝนตกเลี้ยงลูกเหนื่อยไหมฮะงอแงไหม
เหนื่อยค่ะเพราะว่าเขากำลังอยู่ในวัยที่ซนเลยอะค่ะรื้อนู่นรื้อนี่
โซนเลย เหรออย่างน้องมีนตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อืม
24ค่ะ
24 ปีกับการเป็นหัวหน้าครอบครัว
24 อืม
ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะหลายคนรู้อยู่แล้วฮะว่านี่คือไอดอล
ใช่
นะของสาวที่เป็นหัวใจแกร่งรักครอบครัวรักลูกเนี่ยนะฮะ
หญิงแกร่งจริงๆ ถูกต้องครับ
ถ้าย้อนกลับไปชีวิตเราก่อนหน้านี้ชีวิตเราก่อนหน้านี้เนี่ยมีความสุขไหมอยู่กับแฟน
ก่อนหน้านี้เหรอคะ
เรื่องของความรักตอนที่อยู่กับแฟน
อืม
ก็มีความสุขนะคะคือเราก็เหมือนคู่ทั่วไปที่แบบ
ครับ
ไปเดินห้างไปเที่ยว
อืม
ครับ
อยากใช้ชีวิตแบบไปไหนก็ไปกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างตอนที่คบกับแฟนแรกๆอย่าง
อืม
ค่ะ
แฟนนั้นทำงานอะไรฮะแฟน
ไม่ได้ทำเลยค่ะอ๋อตอนนั้นแฟนเหรอคะ
ตอนนั้น ครับผมเห็นมี
ก็
ขับ
ขับรถ
แข่งรถแข่ง
รถเลยไหมพี่
แข่งรถ
รถอย่างเดียวค่ะ
อืม
เป็นนักแข่งรถ
ค่ะ
เคยเตือนเขาไหมตอนนั้น
มาเตือนเขาตอนที่ประสบอุบัติเหตุครั้งแรกขาหัก
ครั้งแรกอยู่ในสนามแข่ง
เคยประสบอุบัติเหตุอยู่แล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อื มก็เลยได้เตือนกันไป
ก็นี่ไง โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะคุณเป็นบิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์ไหมฮะ
เออใช่ค่ะ
โอ้ยมีสังกัดมีทีมคือความฝันของผู้ชายนะ
อืม
ผมเองก็อยากเป็นนักแข่งรถไม่ใช่ใครง่ายๆนะคุณมีนครับที่จะได้เป็นนักแข่งรถต้องคัดแล้วคัดอีกนะ
ค่ะ
อืม
แต่เขาถูกคัดเขาเก่งเขามีความสามารถเขาหล่อหน้าตาดีด้วยนะ
ค่ะ
อืมเท่มาก
เจ้าชู้ไหมฮะแฟน
<chuckles>
เจ้าชู้ค่ะแต่ว่าตอนคบกับมีนนี่ไม่มีนะ
อ๋อคือเราปราบอยู่ตอนนั้น
อยู่หมัดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่มาคบมากี่ปีฮะตอนนั้น
2 ปีกว่าเองค่ะ
2 ปีกว่าก็คุยกันเรียนรู้นิสัยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันตอนนั้นเนี่ยกำลังหลักนี่คือแฟนชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ มิกกี้ค่ะ
คุณมิกกี้
คุณมิกกี้ กำลังหลักในการดูแลครอบครัว นั่นคือคุณมิกโอ้คุณมิกกี้เท่อะ
เดี๋ยวตัดทรงนี้บ้างดีกว่าเนาะ
มีฉ ลุผมด้วย
<chuckles>
โอ้เฮ้ยคันนี้นี่ไฮยาบุสะป่ะคุณ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยนอกจากเป็นนักแข่งรถแล้วเนี่ย ผมว่าคนที่แข่งรถได้ต้องมีเงินเยอะพอสมควร ในยุคนั้นตอนที่คบกันใหม่ๆตอนนั้น
ตอนหนูคบกับเขานี่
ในการ support ดูแลไปดูหนังกินข้าวสบายๆไหมในฐานะ
ก็สบายนะคะคือเขาจะได้เงินจากการแข่งขันมาแต่ละทีก็ พอสมควรเราก็จะเอามากินเที่ยวกันเพราะเราไม่มีภาระไงคะ
เราก็ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป
ใช่
วัยรุ่นทั่วไป
ช่วงนั้นคือเรียกได้ว่ามีความสุขมากๆเลยแหละช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นจุดพีคครอบครัวก็ดีแหละ
ใช่ใช่ค่ะ ใช
นะฮะมีความเข้าใจกันแล้วก็ไปไหนมาไหนไปเที่ยวสังสรรค์ก็สนุกสนานไปช่วงนั้น
่ ใช่ค่ะ
ชีวิตเหมือนเป็นชีวิตที่ผมอยากจะมีนะได้ขับรถได้
เนาะ
คุณ แล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีแฟนที่เก่ง
ใช่
นะนักขับรถทุกอย่างไปดูไปสวยหมดเลย
เออ
และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับแฟนครับ
เอาครั้งที่2นี้ใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ครั้งที่2เขา โดนรถชนค่ะมอเตอร์ไซค์จากด้านหลัง คือเขาก็ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะทำให้ ซี่โครงข้างซ้ายหัก9ซี่ปอดฉีกกระดูกข้างหลังอีก3เส้นประสาทขาดค่ะ
ครับ อยู่ในสนามแข่ง
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่อยู่ในสนามแข่ง
ค่ะ
โดนรถมาจากด้านหลัง
ใช่ค่ะ
รถอะไรฮะ
รถมอไซค์ค่ะหนูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะหนูก็เลยไม่ทราบค่ะ
ครับครับครับ มีเจ้าทุกข์ไหมเขาเรียกว่าไงมีคนที่เขารับผิดชอบไหมหรือเขาชนแล้วหนีไปเลย
อ่า อันนี้หนูก็ยังไม่ทราบอะค่ะคือเขาคุยกับแฟน
อืม
ค่ะ
อืมๆ
นะก็เรียกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมานี่คือครั้งที่สองเกิดเหตุการณ์รุนแรงเรายังมีความหวังไหมน่าจะหาย
ค่ะ หนูหวังตลอดค่ะ
ครับครับ
จนถึงตอนนี้หนูก็ยังเต็มร้อยอยู่
เต็มร้อยอยู่
ใช่ค่ะ
อืมๆ
พอเรารู้แล้วคุณหมอบอกแล้วเกิดมีเกี่ยวกับเส้นประสาทซี่โครงนั่นนู่นนี่เนี่ย
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งไหมมีช่วงที่เราคิดว่า เฮ้ยเขาจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
อาการมันหนักหนักจนแบบหมดสติไปเลยไหมไม่คุยกับเราไหม
ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลเขาไม่รู้สึกตัวประมาณ2วัน
2 วันแต่ยังหายใจอยู่
โอ้โฮ
ยังหายใจอยู่คือ
ครับ
วันที่2เนี่ยคือเขาลืมตานะแต่คือเขาคุยไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมๆ
เหมือนไม่รู้สึกตัว
อืมอืมอืม
เราคุยอะไรไปเขาก็ไม่รับรู้แต่เราไม่คิดว่าถึงขนาดว่าเขาจะแย่ในระดับนั้นแต่
อืม อืม อืม
หมอบอกว่าเขาแค่ อาจจะเดินไม่ได้
อืมแต่ช่วงนั้นเนี่ยมีนก็ได้คือคุณหมอเนี่ยก็บอกข้อมูลหรือว่าอาการเนี่ยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับช่วงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะใช่ ตอนที่หมอบอกว่ายังเดินไม่ได้อาจจะเดินไม่ได้หนูก็ยังหลอกตัว
โอ้โฮ อืม อา
มีหวังนะ
เองนะว่าแบบ
เดี๋ยวอาจจะเดินได้ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่จริงมั้งไม่จริงมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อาจจะรักษาได้คือเรายังมีความหวังว่าหมอคงจะมีวิธีการหรือกายภาพบำบัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถรักษาได้
ใช่ อาใช่ค่ะใช่
อืม
โอ้โฮใจแข็งมาก
อ่ะตอนนั้นเราก็มีหวังอยู่
ใจเด็ดมากครับ
มีหวังผ่านไปเท่าไหร่เรารู้สึกว่าโลกเป็นจริงแล้วความเป็นจริงและรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยแฟนเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเดินได้ผ่านมากี่เดือน
ตอนที่เรายอมรับความจริงว่าแฟนเราเดินไม่ได้ก็ประมาณช่วงเดือนแรก อืมก็ สิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือเราดูแลเขาคือเขาเดินไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้แต่คือเราก็ยังหวังว่าเขายังกลับมาเดินได้คือความรู้สึกนี้คือมันมีตลอดไงคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาเดินได้เดี๋ยวเขาก็กลับมาเดินได้เราก็คอยดูแลเขาไปต่อให้เขาจะท้อยังไงคือ
อืม อืม
เราก็ยังรักษาเขาพาเขาไปรักษาอยู่อะค่ะ
เขาท้อขนาดไหนครับช่วงที่รู้สึกว่าอยากจะขยับตัวอยากจะลุกแล้วในช่วงแรกครับเขาท้อบ่นให้เราฟังไหมครับ
อืม
ร้องไห้ประจำจะฆ่าตัวตาย
โอ้โฮ
ใช่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วทำนองนี้
อืม
เขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเดินไม่ได้จริงๆอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
ใช่
การที่เขาร้องไห้นี่เขา อ่า
เหมือนท้อใจเนาะ
ท้อใจเหมือนกับว่า อย่าง เมื่อก่อนเขาอยากจะทำอะไรคือเขาสามารถเดินไปได้เลยแต่ตอนนี้คือเขา
ครับ
เออ
ต้องรอแบบหวังให้คนอื่นมาช่วยมาทำให้
ต้องคอยพยุง
อืมๆๆๆ
ต้องพึ่งคนอื่น
ต้องเหมือนต้องคอยให้คนอื่นน่ะช่วยเหลืออยู่เป็นระยะๆ
ใช่ค่ะใช่ อย่างตอนแรกแต่ทานข้าวคือเขายังทานเองไม่ได้เลย
อืม ในช่วงแรก
ใช่ค่ะ
นะครับ
แขนตักไม่ได้เหรอครับหรือยังไงครับ
มันไม่มีแรงอะค่ะ
เหมือนกล้ามเนื้อ
อืมๆๆๆๆ
ต่อให้แขน
อ่อนแรงอะไรอย่างงี้เปล่าครับ
ใช่ต่อให้มีแรงคือเขาก็ทรงตัวไม่ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีนให้กำลังใจนะครับกับมิกกี้ยังไงบ้างในช่วงแรกๆเราพยายามช่วยๆกันพูดหรือครอบครัวจะพูดอะไรยังไงบ้างสำหรับเราเนี่ยเรา
อื ม
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อย่างตอนที่เขาท้อเขาอยากจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างงี้นะคะหนูก็จะบอกว่าให้มองหน้าลูก
ครับ อืม
ให้คิดถึงเขาเยอะๆอย่าทำเหมือนว่า ชีวิตตัวเองไม่มีค่าทั้งๆที่
อืม
หนูกับลูกยังเลือกที่จะอยู่กับเขา
อืม
เขาแบบมีค่ากับหนูกับลูกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบให้เขาอยู่เพื่อใครสักคนหนึ่ง
อืม
อืมเหมือนมีกำลังใจตัวน้อยๆเนาะพี่
อืมอะ
ใช่ค่ะ
ต้นเนาะ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่แสดงว่าประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุตอนที่นั้นน่ะเรายังท้องอยู่ไหมครับหรือยังไงครับหรือคลอดแล้ว
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุคือคลอดแล้วค่ะ
คลอดแล้ว
น่าจะได้ประมาณ5-6เดือน
5-6 เดือนกำลังน่ารักเลยอะ
อืม
ใช่
ครับ
อ้อแอ้เลยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่
กำลังน่ารักกลับมารีบกลับบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
นิสัยเจ้าชู้ไม่มีแล้วอยู่เป็น
ใช่
อืม
ครอบครัว
ครับ
วางฝันอะไรกับแฟนไว้ไหมครับในช่วงนั้น
คือจริงๆก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ครับๆ
เรา บอกว่าเออเดี๋ยวเราจะปีใหม่เราจะไปขึ้นเหนือกันอาทิตย์หนึ่งจะ
ครับ
โอ้โฮ
ไป
อืมๆ
พาลูกไปเที่ยวพาลูกไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่กลายเป็นพอเกิดอุบัติเหตุมันก็
อืมๆๆ
ก็ต้องยกเลิกแพลนไว้
พังหมดเลย
พังหมดเลย
เนาะ
แน่นอน เรื่องของค่าใช้จ่าย นะ
ครับ
ค่ะ
พอเงินเก็บของเราเนี่ยนะฮะผมว่าก็น่าจะมีประมาณก้อนก้อนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
มีเรื่องของรถเรื่องของทรัพย์สินอะไรอย่างงี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ปีหนึ่งแล้ว ลำบากไหม
ลำบากค่ะคือ
ถ้าใช้คำว่าลำบากเนี่ยช่วงไหนก็คือมันจะมีเงินเก็บไหมผ่านมากี่เดือน
ช่วง แรกๆเลย
แรกๆนี่ลำบากเลย
คือ
อืม
เรื่องมันเกิดมาประมาณ ได้6เดือนแล้ว
ครับ
ครับ
และเรามีเงินก้อนหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรมันมีแต่รายจ่ายรายจ่ายออกไปมันไม่มีรายรับ
ครับ อืม
อืม
ลูกก็ต้องกิน
ใช่ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล
แพมเพิร์สลูก
อืมๆๆ
รักษาพยาบาล
ค่ารถ
ครับ
เดือนเดือนเท่าไรครับ
เราไม่เคย
รวมทั้งหมดนะคร่าวๆมีเรื่องของลูกด้วยที่พักตัวเราเอง
ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายนี่แบบ
ถึง 50,000ไหม เกินไหม
น่าจะเกิน
เพราะเด็กเนี่ยอย่างผมเนี่ยเพิ่งมีลูกนะผม3 เดือนเนี่ยนะฮะอย่างเด็กในการไปซื้อนมไปซื้อแพมเพิร์สเนี่ยนะฮะ
อืม ค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะพี่อืม
ครั้งเดียวหมด 5,000แล้วนะ
ครับ
เดือนหนึ่งนี่ก็
ใช่ค่ะ
เออ
20,000แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไหนจะค่ารักษาพยาบาลซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วเนี่ยว่าโรคของยารักษาเนี่ย
ใช่ อืม ครับ
ค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
สูงมากนะฮะ
อืม
การเดินทางไปโรงพยาบาลหรืออะไรหลายๆอย่างก็สูงมากเช่นเดียวกัน
โอ้ช่วงนั้นลำบากนะ
นะฮะเออ
ลำบากเพราะว่าหนูไม่ได้พาไปแค่โรงพยาบาลเดียวคือ
ครับ
เราไปไหนยังไง
ที่ไหนดีที่ไหนคนแนะนำหนูพาไปหมด
อืมๆๆ
เราไปหมดเลย
ไปหมดแม้แต่หมอเทวดาหรือที่ไหนหนูพาไปหมดเลยค่ะ
อืม
อืมแน่นอนมีลูกแล้ว
ครับ
อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องถามกันนะตรงๆเลยอะ
อืม
คิดไหมนะอะเรายังเด็กอยู่24
ค่ะ
ทิ้งเลยไหม พาลูกไหมพาลูกไปเลยดีกว่าไหมไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
มีแว็บคิดบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะคือเขามีเคยไล่หนูไปหา
มี
อืม
คนใหม่เพราะเขาคิดว่า หนูสามารถไปได้ดีกว่านี้มีอนาคต
อืม
อือๆๆ
กว่านี้แต่คือ
อืม
อือๆๆ
หนูก็เสียใจนะที่แบบเขาไล่หนูแต่หนูก็ไม่เคยคิดที่จะไปเลย
อืมๆๆตอนนั้นน้อยใจไหมตอนเขาไล่เข้าใจเขาไหมว่าทำไมเขาต้องไล่
น้อยใจค่ะคือช่วงแรกๆคือเราทำอะไรก็ดูผิดในสายตาเขาไปหมดเลย
อืมอืม
คือ
อืม
ตอนแรกเราก็เสียใจเสียความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราหวังดีกับเขาเราเลือกที่จะอยู่กับเขาทำไมเขาถึงไล่เราทำไม
เช็ดตัวก็รู้สึกไม่พอใจป้อนข้าวก็รู้สึก
อา ทำอะไรก็หงุดหงิดไปหมด
หงุดหงิด
อืม
เลยคือทีนี้หนูก็ ถ้าหนูมานั่งเสียใจถ้าหนูมานั่งท้อแท้อย่างเงี้ย กลายเป็นเหมือนครอบครัวเราจะยิ่งแย่อะค่ะหนูก็เลยแบบเออสู้ดีกว่าแล้วหนูก็พยายาม
อืมอืม
ที่จะเข้าใจเขา พยายามยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นตรงไหนที่มันคุยกันได้เราก็คุย
อืม อะไรที่ทำให้คุณมีนรักแฟนได้ขนาดนี้ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่จีบกันใหม่ๆเขามีอะไรที่มันซื้อใจมีนได้
หนูว่าเขาเป็นคนดีอะค่ะ
อืม
คือเขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา จากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะ
อืม เสเพไหมเอาว่าตรงๆอ่ะแบดบอยอ่ะแบดบอยอ่ะ
อา ประมาณนั้นประมาณนั้น
เสเพ เจ้าชู้
ค่ะ
โอ้แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาสาวๆต้องมา
อาค่ะประมาณนั้น
วันหนึ่งพอคบมีน หยุดหมดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า เขาคบกับมีนไม่เคยมีปัญหาพวกเรื่องผู้หญิงเลยไงคะ
เออ
อืม
นี่คือสิ่งที
คือ
่
คือรักครอบครัวมากแหละว่างั้นเถอะนะ
เขา
ใช่ค่ะ
ฮะ
เป็นคนดีเป็นคนรักครอบครัว
อืม
ใช่ค่ะ
เอาละฮะนี่ฮะที่เห็นนะฮะแน่นอนครับหลายคนอยากจะทราบกันนะฮะแล้วเรื่องราวที่โด่งดังในโลกโซเชียลเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งแกร่งเหลือเกินต้องดูแลครอบครัวเนี่ย
ใช่
คนในโซเชียลรู้จักคุณมีนได้ยังไงครับ
รู้จักกันได้ยังไงเหรอคะเพราะว่า
คุณมินเริ่มทำอะไรก่อน
หนูมาโพสต์รูปเป็น Story ให้เขาอะค่ะ
ผ่าน
อืม
มานานยังฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุถึงเริ่มโพสต์ story
นานแล้วค่ะหนูเพิ่งโพสต์ไม่นานนี่เอง
อ๋อไม่นานนี่เอง
อ๋อคือเหตุเกิดนานแล้วแหละแต่เราก็
ครับครับ
ใช่
เพิ่งมาทำเป็น story เพราะว่าภาพที่เรียงร้อยเป็นคำต่างๆเนี่ยเป็นประโยคต่างๆเนี่ยกำลังฮิตมากๆเขาทำกันในเฟซบุ๊กเยอะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณมีนก็นึกอยากจะทำบ้างแหละ
คือปกติอะทุกๆเดือนหนูจะ
ครับครับ
โพสต์ให้แฟนอยู่แล้ว
อ๋อเห
อืม
ครบรอบทุกๆเดือน
รอ คือแฟนเล่นเฟซบุ๊กด้วยใช่ไหมครับตอนนี้อื
ใช่ค่ะ
อือๆๆๆ
ปกติก็จะผลัดกันโพสต์ทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะเขาโพสต์ให้หนูหนูโพสต์ให้เขา
มๆๆ ครับ อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องแบบทำเป็นรูปเป็น story อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
หนูเห็นเขาทำกันเยอะแล้วหนูก็คิดว่าเอออยากจะทำให้เขาเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาว่าเออหนูกับลูกยังอยู่ข้างๆเขานะดูแลเขาอยู่
อืม
อืมๆๆ
ใช่
ก็โพสต์ไปเรื่อย
อืม
ใช่ค่ะ
ๆนานประมาณสัก กี่สัปดาห์คนถึงเริ่มตามเราเยอะหรือมีการแชร์อะไรเงี้ย
ก็สมมุติหนูโพสต์คืนเนี้ย
ครับ
แล้วแฟนหนูบอกเสี่ยวหนูก็ จะลบพรุ่งนี้เลยเพราะหนูงอนไงคะแบบว่าเออ
อืมๆ
อุตส่าห์ทำให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำให้ แล้วมาบอกว่าหนูเสี่ยวอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะลบ
เออๆ
คุณก็วัยรุ่นเหมือนกันนะคุณมีนนะคุณยังวัยรุ่นอยู่นะคุณก็มีน้อยใจนะ
<chuckles>
เออ
เออ
ลงปุ๊บ
แต่ทีนี้ วันต่อมา ว่าแล้วทำไมโทรศัพท์มันสั่นทั้งคืน
ครับ
อืม
คนเอาไปแชร์เยอะมากเลยค่ะ
อื
อืมเว็บไซต์ดังๆเนี่ยก็แห่
ม
ใช่ใช่ค่ะ
แชร์กันเยอะมากเนาะมีนเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับคุณบีนครับเขาคอมเมนต์ข้อความประมาณไหนครับ
โอ้โฮ
แบบให้กำลังใจสู้ๆค่ะ
อืม
เราเข้าไปอ่านเราก็มีกำลังใจเนาะบาง
อืม
อืม
คนเขาก็ท้อแท้กับชีวิต
ครับ
เราก็บอกให้เขาสู้ๆเรายังสู้เลย
อืม อืม
เนาะ
เปลี่ยนแล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหมือนกับตอนเนี้ยคุณเป็น
ค่ะ
idol แล้ว
ค่ะ
คุณสู้คุณแสดงให้เห็นได้ว่าเนี่ยฉันอยู่ได้ฉันอยู่กันเป็นครอบครัวได้
ถูก
ค่ะ
ครับ
หลายคน เจ็บเยอะกว่าเราแย่กว่าเราอะไรเงี้ย
ใช่ๆ
ยังผ่านมาได้
ก็เลยมาปรึกษาคุณมาถามอะไรเงี้ยเราก็เลยให้กำลังใจเขาแทน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนเข้ามาบอกว่าเออเนี่ยขนาดแฟนเขานะไม่ได้ยังเดินได้อย่างเงี้ย
อืม
เออเขายังเลิกกันเลยหนูก็บอกว่า คู่ทุกคู่อะมันต้องมีทะเลาะกันอยู่แล้วให้ปรับความเข้าใจกันยอมรับกัน
อื
ไม่ใช่แบบไม่พอใจก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะ
มๆๆๆ
อืม
อืม
แล้วข้อความที่ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเนี่ยมิกกี้มีโอกาสได้อ่านแล้วบอกอะไรกับคุณมีนบ้างไหม
อ่านค่ะหนูก็บอกเขานะว่าเนี่ย
ครับ
อือๆๆๆ
อ่านสิเห็นไหมเขายังมีแบบให้กำลังใจเธอเยอะแยะเลยนะเธอต้องสู้นะ
อือๆๆ
ครับ
เป็นไงบ้างทัศนคติจากช่วงที่คิดจะฆ่าตัวตาย
อ
ไล่เราให้ไปที่อื่นเสียผมเข้าใจความรู้สึกเขานะ
ืม
อืม
ผู้ชายอะไม่อยากเป็นภาระไม่อยากเป็นภาระแล้วก็
อืม
กัดฟันน่ะผมก็จะพยายามจะทำแบบอาจจะเหมือนในหนังอะไรเงี้ยที่แสดงกิริยาที่ไม่ดีเพื่อให้แฟนเราออกไปเถอะ
ครับ
ใช่ๆ
เราขออยู่คนเดียวก็ได้ขอเจ็บขอตายคนเดียวว่างั้นเถอะ
อืม อืม
ให้แฟนและลูกไปมีชีวิตที่ดีกว่านึกออกไหมถ้าอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัวถ่วงหรือจะเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกอย่างนั้น
อืมๆ อืม
ค่ะ
ใช่
แต่คุณมีนก็เข้าใจใช่ไหมที่เขาทำตอนนั้นว่าเขาคงอยากให้เราได้ดีกว่านี้หรือไปเจอสิ่งที่ดีๆกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แรกๆคือเราน้อยใจแหละแต่
อืม
อืม
พอ หลังๆเราก็แบบพยายามที่จะเข้าใจเขา
ครับ
อืม
คือจะแบบคิดว่าใจเขาใจเรา
อืม
ถ้าหนูไปเป็นแบบเขาหนูก็คงไม่ต่างจากเขาเหมือนกัน
อืม
อืม
อืมปัจจุบันแฟนตอนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วครับ
แกร่งมาก
ก็หมายถึงใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆๆ
อืม
ทำได้หมดเลยค่ะ
ก็คือดูแลตัวเองได้ทานข้าวอาบ
ทานข้าว
ลุกขึ้นรถเข็น
น้ำอืม
ครับ
ทานข้าวไปอาบน้ำเองได้แต่บางทีเรา
ครับ
อืมๆๆๆอืมๆๆๆ
ก็ต้องอุ้ม
อืม
แล้วทัศนคติเขาเปลี่ยนไปไหมเขาสู้ขึ้นไหม
เปลี่ยนค่ะเขาดูมีความหวังขึ้น
ครับ
เขาเริ่มที่จะอยากไปรักษาที่นู่นที่นี่แล้ว
อ๋อ ผมมั่นใจว่าเขาก็ยังนั่งดูอยู่เหมือนกันนะ
กำลังใจขึ้นมาเลยเนาะ อืม
เอานะฮะกำลังเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ
เบรกสักหน่อยไหมคุณไหม
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยไหมว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีนเขาทำธุรกิจอะไรบ้าง
ผมอยากรู้เหมือนกันแน่นอนฮะการที่เป็นเสาหลักนะ
นะฮะ เออ
ค่ะ
อะไรคือกำลังใจหลักที่มันทำให้เราแกร่งได้ขนาดนี้
ใช่ ถูกต้อง
อะไรเลี้ยงชีพเรา
เออ
นะเพราะหลายคนเนี่ยท้อกว่าเราอีกนะ
ครับ
อ่ะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ